สวัสดีครับ วันนี้หมอขออนุญาตมาเล่าถึงเคสตัวอย่างนะครับ ที่ได้รับการรักษาด้วยหลักการการแพทย์แม่นยำนะครับ จากรูปนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ คนไข้ไทยนะครับ อายุประมาณ หกสิบ ปีครับ เป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ ระยะลุกลาม เริ่มต้นเนี่ยคนไข้ก็เคยได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัด การฉายรังสี รวมถึงการให้ยาเคมีบำบัด แต่ว่าเอาโรคไม่อยู่ควบคุมโรคไม่ได้นะครับ ตอนที่มาเจอหมอเนี่ยก็พบว่าก้อนเนี่ยก็เกิดขึ้นก้อนมะเร็งเกิดขึ้นที่คอ เนื่องจากมันลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอทำให้ต่อมน้ำเหลืองที่คอโตนะครับ ก็ค้ำคออยู่แบบนี้นะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถขยับแขนได้นะครับ ทานข้าวลำบาก ขยับคอลำบาก รวมถึงก้อนเนี่ยก็ไปเกิดขึ้นในช่องท้องด้วย ซึ่งก้อนในช่องท้องเนี่ยก็ไปกดทับเส้นประสาทนะครับทำให้เส้นประสาทของขาข้างซ้ายเนี่ยเสียนะครับ ขาก็ลีบไม่มีแรงนะครับ แล้วก็เดินไม่ได้นอนติดเตียงตามภาพเลยนะครับ ตอนนั้นที่เจอกันเนี่ยครับ คนไข้จริงๆแล้วก็รักษามาจากที่อื่นมาก่อน ตอนที่เจอกันหมอก็เลยดูประวัติแล้วก็พบว่าคนไข้เนี่ยยังไม่เคยนะครับ ตรวจนะครับ การถอดรหัสยีนกลายพันธุ์มะเร็ง เพื่อหาการรักษาแบบแนวทางการแพทย์แม่นยำนะครับ หมอก็เลยแนะนำว่าเออคนไข้คนไข้ลองตรวจดูไหมเผื่อว่าจะมีทางเลือกในการรักษาแบบอื่นนะครับ เราคนไข้ก็โอเคนะครับ แล้วเราหมอก็เลยได้ส่งตรวจไป ในเคสนี้นะครับ ก็พบว่าคนไข้เนี่ยมีการแสดงออกของตัวมะเร็งนะครับ ที่เรียกว่า เอ็ม เอส ไอ High นะครับ ซึ่งคำว่า เอ็ม เอส ไอ High เนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าคนไข้คนนี้ถ้าได้รับยาภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วจะมีผลการตอบสนองค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆนะครับ เราก็เลยได้ให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดให้กับคนไข้รายนี้นะครับ คนไข้รายนี้ได้ได้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยไปประมาณสักหกรอบนะครับ หลังจากให้เนี่ยก้อนที่คอเนี่ยก็ยุบยุบยุบลงเรื่อยๆนะครับ คนไข้สามารถขยับคอได้มากขึ้น กินได้มากขึ้น แขนขยับได้ดีขึ้น รวมถึงก้อนในช่องท้องครับ ก็ยุบลงดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะเส้นประสาทกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับ สามารถที่จะเดินเหินเองได้นะครับ จากที่นอนติดเตียงเนี่ยก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงปกติ และนี่คือภาพล่าสุดของคนไข้ครับ เดาไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าคนไข้คือคนไข้ท่านไหนคือคนไหนคือคนไข้นะครับ ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นรูปที่หมอเพิ่งถ่ายเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่คนไข้เนี่ยหยุดยานะครับ ต้องเรียกว่าสามารถหยุดยาภูมิคุ้มกันบำบัดได้เนี่ยมาเป็นปีนะครับ ก็จะเห็นว่าในคนไข้นะครับที่เราตรวจเจอข้อมูลทางพันธุกรรมมะเร็งบางอย่างนะครับ ที่บ่งบอกว่าคนไข้เนี่ยมีโอกาสจะได้ผลกับการรักษาบางชนิดที่จำเพาะมากๆเนี่ยก็จะให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ได้ผลการรับผลลัพธ์การรักษาที่ดี พลิกฟื้นจากที่นอนติดเตียงจนมาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติดังภาพที่เห็นเลยครับ